ลูกรักบอสถือหุ้นมิสแกรนด์รวยอื้อ อิงฟ้า วราหะขึ้นคอนเสิร์ตที่อเมริกา ได้เงินดอลลาร์กองเท่าภูเขา ใครที่ติดตามอิงฟ้า วราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี 2022 จะทราบดีว่าเธอเป็นคนที่รักในการร้องเพลง โดยล่าสุดเธอได้เผยความรู้สึกดีใจถึงกระแสตอบรับหลังเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตพร้อมทัวร์พบปะกับแฟนๆที่อยู่ในอเมริกา ควงสาวคู่จิ้น เสิร์ฟความฟินถึงต่างแดนสำหรับอิงฟ้า วราหะ กับชาลอตออสติน จัดแฟนมิทติ้งและคอนเสิร์ตที่เมืองต่างๆของสหรัฐอเมริกา ที่ล่าสุดก็ต้องตกตะลึง เมื่อสาวอิงฟ้าได้ทิปจัดหนักเป็นแบงค์ดอลลาร์กองเท่าภูเขา โดยอิงฟ้าได้โพสต์ภาพเงินลง Instagram Story พร้อมเขียนแคปชั่นว่า Oh my god thank you so much guy หลายคนเห็นแล้วยังตาลุกวาว นอกจากเรื่องเงินทิปแล้ว ตัวของอิงฟ้าและชาลอตออสติน ที่กำลังทัวร์อยู่ในอเมริกา ก็ได้กระแสตอบรับกันอย่างล้นหลามในโลกโซเชียลด้วย เพราะหลายคนได้แชร์โมเมนต์ความประทับใจ ผ่านทางแฮชแท็กงานต่างๆ และแฮชแท็กหลัก Inglot on Tour USA 2023 ด้วยความที่เป็นคนรักการร้องเพลง ทำให้ล่าสุดอิงฟ้าก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ อิงฟ้ามหาชนของตัวเองด้วย ก่อนที่จะได้ขยายความชอบผ่านการทัวร์คอนเสิร์ตและคอนเทนต์ต่างๆ ที่แจมกับรุ่นพี่ในวงการเพลง